ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคง นำโดยนายคมพิสิทธิ์ ดังไธสง ผู้อำนวยการสถานศึกษา กศน.อำเภอคง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคง ได้ดำเนินการจัดโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมการศึกษาเรียนรู้ Walk Rally วิถีชีวิตเชิงวัฒนธรรม น้อมนำเกษตรพอเพียง ณ วัดบ้านโนนสีฟัน และสวนเกษตรบ้านโนนสีฟัน ตำบลขามสมบูรณ์ อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อให้ประชาชนมีความรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตเชิงวัฒนธรรม น้อมนำเกษตรพอเพียง นำไปใช้เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาสังคมและชุมชนอย่างยั่งยืน โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย และให้ชุมชนเป็นฐานในการพัฒนาการเรียนรู้ของคนในชุมชน มีกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในการพัฒนาสังคมและชุมชน ทั้งในด้านสังคม วัฒนธรรม ประเพณี สิ่งแวดล้อม ตลอดจนร่วมสร้างกระบวนการจิตสาธารณะ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักคิด